Get out the way. Who got a watch? Who got the time? I'm racing the clock. Even in my feelings, grind don't stop. Got big dreams, want big rocks. I got plans.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครมีติดแต่ Soundtiss อีกแล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นในหน้าปกเลยก็คือ วันนี้จะมาสอนแต่งหน้านะคะ ให้ดูตายกหน้าเฉี่ยวหน้า V shape แบบสุดๆ เดี๋ยวเราจะมาแชร์เทคนิคแบบเลิศๆให้ทุกคนดูแบบที่ไม่กักเลยนะคะ ใครที่รู้สึกว่าแบบตัวเองเป็นคนตาตกหรือว่าหน้าหย่อนคล้อยแบบอยากให้หน้าดูพุ่งๆดูแบบว่าขึ้นไปแบบ สาว fierce อะไรอย่างเงี้ยวันนี้คือเลิศวันนี้คือได้แบบเต็มที่แน่นอน ใครที่ส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าทำไมหน้าเราดูโทรมๆมันดูเศร้าๆมันดูง่วงๆเหงาๆอะไรไม่รู้จะบอกว่าจริงๆส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าหน้าเราอ่ะมันแบบมีความหย่อนหรือว่าหน้ามันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนตาตกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบหน้าหย่อนทุกอย่างดูแบบเหี่ยวลงมาตามแรงโน้มถ่วงของโลกอะไรอย่างเงี้ยหรือพูดง่ายๆก็คือหน้าทุกอย่างมันดูตกลงมาอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้หน้าของเราอ่ะดูไม่สดใสนะคะ ดูแก่กว่าวัยแล้วก็จริงๆมันเป็นปัญหาที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตเวลาที่ส่องกระจกบางคนรู้สึกว่าดูโทรมแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไร มันทำให้หน้าเราดูโทรมดูเศร้านั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาสอนแต่งหน้าแบบตาเฉี่ยวแบบลืมอายุไปเลย แต่ก่อนที่เราจะไปสอนแต่งหน้านะคะ เราจะมีสกินแคร์ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้มาลองที่จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ในการช่วยแบบว่ายกกระชับผิวหน้า ให้กรอบหน้ามีความเป๊ะแบบ V shape ไปเลย เราจะมาแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ Pond's Firm and Lift คือเขาเพิ่งเปิดตัวใหม่แบบล่าสุดเลยนะคะทุกคนจะบอกว่าคน review ฉ่ำมาก influ review ทั่วเลย แล้วก็บอกแล้วว่าตัวนี้นะคะพรีเมียมสุดๆ เขาว่ากันว่าตัวนี้นะคะ มันทำให้หน้ามีความเป๊ะปังใน 4 อาทิตย์ ใครที่ชอบไปคลินิกนะคะ ไปแบบไปฉีดโบท็อกร้อยไหมให้หน้ามันมีความเรียวเล็กตัวนี้เนี่ยมันจะช่วย maintain นะคะ ให้หน้าเรามันมีความวีจนทุกคนอาจจะแบบลืมการเข้าคลินิกไปเลยก็ได้ และนี่นะคะก็คือก่อนและหลังของเราที่เราใช้ไปประมาณแบบ 4 สัปดาห์นะคะ ยังไงล่ะคะเลิศไหมจ๊ะคือเอาจริงเราจะบอกว่าคือด้วยความที่มันเป็นครีมทุกคนก็ต้องเข้าใจก่อน มันจะไม่เหมือนกับว่าเราไปแบบไปลิฟต์กรอบหน้าหรือไปฉีดโบท็อกที่หลังจากทำปุ๊บหน้าปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้เลย อันนี้มันก็ต้องใช้ระยะเวลานะคะทุกคนก็ค่อยๆทาไปแบบทาครีมทาขยันทานะคะ ทุกคนทาไปเรื่อยเนี่ยมันจะค่อยๆเห็นผลเรื่อยๆเองนะจ๊ะคือจริงๆตรงนี้นะคะเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากการร้อยไหมขั้นสูง แต่เขามาในรูปแบบของสกินแคร์จ้ะก็คือใช้ง่ายนะคะ ราคาจับต้องได้ที่สำคัญก็คือไม่เจ็บตัวด้วย โดยที่สถาบันการวิจัยพรจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเขานำส่วนผสมที่ชูโรงเรื่องการแบบยกกระชับผิวแล้วก็ลดเลือนริ้วรอย นั่นก็คือ dipeptide แล้วก็ retinol นั่นเองนะคะแบรนด์อื่นเนี่ยอาจจะใส่มาแค่ตัวเดียวนะคะ แต่ว่าแบรนด์นี้ก็คือจัดมาให้แบบจัดเต็มเลยก็คือใส่ไปแบบ2ตัวจุกๆ เพื่อความปังนะคะคือแบบลดริ้วรอยแบบเลิศๆไปเลยจ้ะมีความพรีเมียมแบบสุดๆเขานะคะจะมาช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความ firm ขึ้นกระชับผิวขึ้นนะคะ แบบหน้าเป๊ะหน้าวีสุด ก็คือมันจะไม่ทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความหย่อนคล้อยนั่นเองนะคะพี่สาวจ๋ามาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทาให้ทุกคนดูกันนะจ๊ะ เราจะมาเริ่มด้วยตัว Essence หน้าเด้งกันก่อนนะคะทุกคน ตัวนี้คือ Tightening Water Essence นี่นะคะวิธีการใช้เขาบอกว่า shake well before use นะคะ ก็คือเขย่าก่อนใช้นิดนึง แล้วก็ drop ลงไปนะคะ เขาบอกว่า 4-5 drop มีกลิ่นหอมเบาๆนะคะ แล้วก็ ทาให้ทั่วหน้าแล้วก็คอนะคะ เวลาที่เราทาเราก็สามารถที่จะแบบ ปัดมือขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ผิวมันแบบมีความกระชับขึ้นด้วย ตัวที่2นะคะก็จะเป็นเซรั่มกรอบหน้าเป๊ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Double Booster Serum นะคะ เขาบอกว่าให้ปั๊มออกมา 2-3 กดนะคะทุกคน แล้วก็เขาจะออกมาเป็น 2 ตัวเนื้อแบบนี้นะคะ เราก็ mix ก่อน แล้วก็ warm เขาที่หลังมือสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วค่อยมาทาที่หน้า เนื้อเขาจะมีความแบบ เบาๆนะคะ แต่ชุ่มชื้นมาก ต่อไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นตัว Day Cream ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Scrubbing Day Cream SPF 30 PA บวกบวกเนื้อก็จะเป็นแบบแน่นๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน มีกันแดดในตัวด้วย ตัวนี้เวลาที่เราทาเนี่ยมันจะรู้สึกหน้าใสขึ้นด้วยนะคะ มันจะมีความแบบเหมือนปรับผิวให้มีความสว่างขึ้นอะไรเงี้ย เสร็จแล้วค่ะ นี่วีไหมจ๊ะ วีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เทียบกับสิ่งนี้แล้วคือฉันว่าหน้าฉัน V shape แบบเป๊ะจริงนะจ๊ะ พูดเลย มาเราก็ทำการทาครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ขั้นตอนการสอนแต่งหน้าให้หน้าดูแบบดูยกดูวีขึ้นไปอีก เรามาตัวแม่ตัวมันนายอยู่แล้วแต่งยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะจ๊ะอ่ะโอเค ตอนนี้นะคะ เราไปลงรองพื้นไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาแต่งตากันเลยดีกว่านะ วันนี้แต่งตาให้มันแบบเฉี่ยวๆนะ ซึ่งอายแชโดว์วันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นแบบโทนสีน้ำตาลปกติเลยนะ แบบไม่ได้เน้นสีที่มันแบบประหลาดมากนะคะ วันนี้ก็ใช้เป็น Peripera นะคะ Around Brow อีกแล้ว เป็น palette ที่ใช้บ่อยมากในช่วงนี้ เพราะว่าแบบสีมันลดอะทุกคนสีมันพอดีอะเราก็จะใช้สีนี้ก่อนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะแต่งให้ตายก แต่ว่าเราจะไม่ได้แต่งให้มันเข้มมาก เพราะว่าเราอยากให้มันเป็นความตายกแบบธรรมชาตินะคะอ่ะลงอายแชโดว์ก่อนเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะลงไปให้ทั่วเปลือกตานะคะ แต่ว่าเราจะไม่ลงไปจนถึงคิ้วนะ เราจะลงให้มันแบบอยู่ในบริเวณแค่แบบตรงบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งข้างเดียวก่อนนะทุกคน ทุกคนจะได้เห็นความแตกต่าง ส่วนหางตานะคะให้ทุกคนปัดขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ลงไปที่ใต้ตาด้วยนะคะ ต่อไปใช้สีนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่แบบเข้มขึ้นนะคะทุกคน อันนี้เราจะเปลี่ยนแปรงนะคะ มาใช้แปรงที่มีความบางขึ้น แล้วก็แบบเป็นทรงที่มันเรียวขึ้นนะคะ เอามาทาหางตาแบบนี้ ให้ตามันยกขึ้น นี่ อันนี้ก็คือลงแค่ตรงบริเวณแบบหางตาได้เลยนะคะ ลงที่ใต้ตาด้วยนะคะ หลังจากนั้นใช้สีนี้นะคะ ติดชมพูนิดนึง ลงตรงบริเวณหางตา แล้วก็หางตาบนด้วยนะคะ เหมือนเราพยายามไล่สีเข้มอะทุกคน แล้วเราก็จะลงตรงบริเวณตาสองชั้นตรงนี้นะคะ แบบนี้ การลงสีเข้มตรงบริเวณตาสองชั้นเนี่ยมันจะทำให้ตาสองชั้นเราอะดูยาวขึ้น และตาเราก็จะดูยาวขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ลงตรงบริเวณหัวตา ต่อไปนะคะทุกคนใช้สีเข้มอันนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ใช้แปรงที่มีความหัวบางแล้วก็เล็กแบบนี้ได้เลย เอามาลงให้ชิดกับขอบตานะคะ อันนี้คือมันก็จะไม่ได้เข้มมากขนาดนั้นนะทุกคน เหมือนเป็นแบบเงาเงานิดนึง แล้วก็ลงตรงบริเวณใต้ตานะคะ อันนี้เราก็จะลงให้มันแบบพยายามชิดกับโคนขนตานะคะทุกคน เพราะว่าสีมันเข้ม ถ้าลงเยอะเกินไปตาจะกลายเป็นแบบว่าดูโตนะคะ ไม่เฉี่ยว ต่อไปนะคะลง dolly eye กันสักหน่อย อันนี้ใช้ Peripera นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบตัว eyeshadow stick นะคะ เอามาทำ dolly eye ใช้สี matte อันนี้เลย เราชอบอันนี้มากเพราะว่ามันแบบมันมีฝั่ง matte กับฝั่งที่เป็น shimmer ก็ลงไปเลยนะคะ เวลาที่เราจะลง dolly eye ให้ตาดูแบบไม่โบหรือว่าแบบไม่บวมตุ๋ยอะไรเงี้ย ให้เราลงตรงบริเวณนี้นะคะ คืออย่าไปลงให้มันแบบชิดขนตาอะไรเงี้ย อันนั้นมันจะทำให้ตาเราดูบวมนะคะ ให้แบบเว้นลงมานิดนึง แล้วก็ลง เพราะว่าบางคนเนี่ยจะไปลงแบบให้มันติดกับขนตา ทีเนี้ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนคนที่แบบร้องไห้มาแล้วตาตุ๋ยทุกคน get ปะต้องเว้นนิดนึงให้มันแบบให้เราโชว์ความขอบตานิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้นะคะเราจะทาไปให้มันเลยไปจนถึงหางตาเลย ปกติเราจะทาแค่หัวตาใช่ปะแต่ครั้งเนี้ยเราจะทาตั้งแต่หัวตาไปจนถึงหางตาเลยนี่ เห็นไหมต่อไปนะคะเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันวันนี้ก็ใช้เป็นของ Brow It นะคะ ใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะทุกคน เราจะเริ่มลงจากบริเวณกลางตานะคะ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ นี่เห็นไหมว่าเราจะไม่ได้กรีดแบบชิดขอบตานะคะ แต่ว่าจะกรีดให้มันเลยขึ้นมานิดนึง เพื่อทำให้ตาเราดูยกขึ้นทุกคนเห็นไหมพอกรีดปุ๊บฝั่งเนี้ยก็คือยังตาดูตกอยู่แต่ฝั่งเนี้ยพอกรีดให้มันเลยขึ้นมาปุ๊บตาก็คือจะดูยกขึ้นละจากนั้นนะคะก็กรีดให้มีความเชิดขึ้นมานิดนึง นี่หลังจากที่เรากรีดเสร็จแล้วนะคะเราก็ค่อยมาถมให้มันเข้มขึ้น เห็นไหมนี่ตาเริ่มแบบเริ่มยกแล้วนะคะ หลังจากนั้นหัวตานะคะ เราจะไม่ทาหัวตาให้มันแบบอยู่ตรงเปลือกตาเลย ก็คือเราจะลงเป็นตัว inliner แทนนะคะ ซึ่งจริงๆตัวนี้ก็คือสามารถกรีดแบบบางๆได้เลย ค่อยๆแตะลงไปแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะจ๊ะ อ่ะแล้วก็อีกนิดนึงนะคะ อุ้ยคือตอนนี้มันเห็นชัดมาก ฉันคิดว่าทุกคนที่ดูอยู่ต้องภูมิใจในตัวเรา <laughs> งงไหมอ่ะแล้วก็มากรีดหัวตานิดนึงนะคะ แต่งง่ายแค่ต้องใจเย็นนะคะทุกคน ซึ่งหัวตาเราจะกรีดแค่นิดเดียว เพราะว่าถ้ากรีดเยอะปุ๊บทุกคนจะเป็นนางรำทันที นี่นะคะทุกคนค่อยๆกรีดไปอย่างนี้ เหมือนเราแค่จุดแบบนิดเดียวทุกคนเห็นปะเราเหมือนจุดเฉยๆอะเพื่อให้มันมีเงาขึ้นนิดนึงให้ตามันดูแบบจิกลงมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนสามารถใช้อายแชโดว์สีเข้มเมื่อกี้มาลงตรงบริเวณหัวตาตรงนี้ได้ อันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็น2สีนี้ผสมกันเป็นแบบออกส้มๆแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลอันนี้นะคะลงตรงบริเวณหัวตานะจ๊ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราลงตรงนี้เป็นสีดำอ่ะมันจะเข้มเกินไปแล้วมันก็จะแบบกลายเป็นดุไปหน่อยนะคะแล้วก็ใช้สีเดิมนะคะมาลงตรงบริเวณหางตาแบบนี้ อ่ะลงเรียบร้อยแล้วขอแตะ shimmer นิดนึงละกันนะคะเป็นตัวนี้ค่ะ แตะไปนะคะเพื่อความน่ารักกุ้งกิ้ง แล้วก็ลงตรงบริเวณตาล่างด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าตาสองข้างก็คือจะดูต่างกันแล้วต่อไปนะคะอันนี้ใครทำได้ก็ทำใครทำได้ก็ไม่ต้องทำนะคะก็คือการวาดขนตาล่างนั่นเองนะคะ อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันนะคะทุกคนคิ้วก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญในการที่จะทำให้หน้าของเราดูยกมากขึ้นนะคะวันนี้ก็ใช้เป็นตัว Coslook นะคะ Slim Brow ตัวนี้ ก็คือเราต้องเขียนคิ้วให้มันดูแบบยกขึ้นนั่นเองมาเริ่มคือเราเป็นคนกันคิ้วเล็กมากๆนะคะเพราะว่าเอาไว้เขียนอะไรอย่างนี้แหละทุกคน เขียนคิ้วให้เลยคิ้วเต็งมาค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าเราเป็นคนกรีดอายไลเนอร์ยาวถ้าเราไปแบบเขียนคิ้วสั้นเนี่ยมันก็จะแปลกนิดนึง เราจะไม่ได้กรีดแบบทั้งคิ้วนะมันจะเข้มเกินไปหลังจากที่เรากรีดเราค่อยเอา spoolie มาปัดๆเพื่อทำให้สีเนี่ยมันมีความแบบกระจายตัวเห็นไหมมันก็จะมีความธรรมชาติ นี่เห็นไหมจ๊ะตอนนี้หน้าเราก็จะดูแบบยกสุดๆแต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้ติดขนตานะคะเดี๋ยวเราค่อยแบบไปขั้นตอนในท้ายเลยขอแบบใช้ขั้นตอนอื่นๆไปก่อนนะจ๊ะต่อไปนะคะมา contour หน้ากันแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราทา con ไปแล้วหน้าเราก็จะมีความแบบ V shape นะคะแต่ว่าถ้าใครที่อยากให้หน้ามันมีความแบบกรึบมีความชัดเข้าไปอีกนะคะก็ลง contour เพิ่มได้นะคะวันนี้เราใช้เป็นตัว Benefit Hoola ตัวนี้นะจ๊ะนี่นะคะเราก็จะลงจากบริเวณจอนตรงนี้ขยี้ขยี้แล้วก็ปัดเข้ามา มาทุกคนต่อไปนะคะเราก็จะมาลงแป้งกันซึ่งอันนี้นะคะเราจะใช้เป็นแป้งศรีจันทร์ Translucent Powder หลังจากที่เรา contour ไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาลงตรงบริเวณนี้ นี่เห็นไหมหน้าดูแบบวึบขึ้นมาเลยจ้ะแบบเบลล่าฮาดิดสุดๆต่อไปนะคะเราก็จะมาปัดแก้มกันวันนี้ก็ใช้เป็นแม็กนะคะอันนี้สีเมลบา วิธีการปัดแก้มให้หน้าพุ่งนะคะก็คือการลงตรงบริเวณโหนกแก้มแล้วก็ปัดแนวนี้ นี่นะคะปัดแก้มยังไงให้หน้ายกโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาติดขนตากันอ่ะขนตาที่เราใช้นะคะก็จะใช้เป็นตัว Bing Bing Lashes นะคะซึ่งขนตาเราก็ใช้เป็นแบบที่หัวสั้นแต่ว่าหางยาวนะคะมันจะได้ทำให้ตาเราเนี่ยดูแบบดูยกขึ้น วิธีการติดนะคะเราสามารถติดให้มันแบบเหินไปจากตาจริงของเราได้เลย เราจะติดตามแบบว่าแนวเส้นอายไลเนอร์ที่เราลงไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแบบเหินไปจากตาจริงของเรานั่นเอง เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำการปัดมาสคาร่านะคะ อันนี้ก็ใช้เป็น Hypercrylic แล้วจ้า ปัดลงไปเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาทาลิปกันนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือไม่มีอะไรมาก ลิปก็คือทาไปเลย ปกติ วันนี้นะคะใช้ของ 2P Original นะคะ เบอร์ 06 จ้า โอ้ไม่แมทจริงๆ วิธีการปากยกก็มีนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะประหลาดนิดนึง มันจะเป็นในเชิงของการคอสเพลย์ซึ่งการใช้ชีวิตปกติมันก็จะมีความแบบแปลกๆ ถ้าเราแต่งหน้าแบบนั้น โอเคค่ะ เสร็จแล้ว ขอไปทำผมแป๊บหนึ่ง ก็จะยังไม่แต่งฝั่งนี้เพราะอยากให้ทุกคนเห็น before after ชัด แล้วก็อีกหนึ่งวิธีในการทำให้หน้าดูยกขึ้นก็คือมัดผมนะคะทุกคน การมัดผมตึงเนี่ยมันทำให้หน้าของเราดูเป๊ะปังสุดแบบว่าโชว์หน้า V shape กลับมาแล้วค่ะเห็นไหมว่าการมัดผมตึงเนี่ยมันทำให้หน้าของเราดู V เข้าไปอีกนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาให้ดู before after แบบชัด โอเคค่ะทุกคนหลักๆก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอไปแต่งหน้าอีกข้างหนึ่งให้เสร็จก่อนละกัน เดี๋ยวกลับมาจ้ะเสร็จแล้วนะคะทุกคนแล้วนี่ก็จะเป็น finish look สองฝั่งหน้าเราก็จะมีความเฉี่ยวมีความแบบคมกริบแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครที่อยากหน้า firm นะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อ Pond's Firm and Lift มาใช้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือพรีเมียมสุดๆ คือใช้แล้วมีความแบบหน้าเป๊ะหน้า V shape มาก สามารถหาซื้อได้ทางซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำแล้วก็ร้านค้าออนไลน์ของทางแบรนด์ได้เลย สามารถซื้อได้นะคะที่ Lazada ของทางแบรนด์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างตรง description นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ใครที่ได้ลองแล้วหรือว่าอยากลองตัวไหนหรืออยากให้เรา review อะไรหรืออยากให้เราแต่งเป็นใครอีกลองคอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ